อยู่มาตั้ง8ปีทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ยายก็เลยลองไปค้นคว้าหาข้อมูลดูค่ะ ก็พบว่า 8 ปีที่ลุงตู่อยู่มา ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็แค่ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนายั่งยืนเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน และอันดับโลกดีกว่าประเทศสิงคโปร์ แค่นั้นเอง และยายมีความคิดเห็นยังไงกับลุงตู่ครับ 8 ปีนโยบายยังทำไม่ได้สักข้อ ตอนแรกพอยายอ่านคอมเมนต์คุณ ยายก็รู้สึกสลดหดหู่หัวใจนะคะว่าลุงตู่อยู่มาตั้ง 8 ปีทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ยายก็เลยลองไปค้นคว้าหาข้อมูลดูค่ะ ก็พบว่า 8 ปีที่ลุงตู่อยู่มา ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็แค่ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนายั่งยืนเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน และอันดับโลกดีกว่าประเทศสิงคโปร์ แค่นั้นเองค่ะ และลุงตู่ก็แค่ทำให้ประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเนี่ยมีทองคำมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก และ 8 ปีของลุงตู่ก็แค่ทำให้ฐานะการเงินของประเทศไทย เรามีเงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่เป็นอันดับที่ 12 ของโลก ก็แค่นั้นเองค่ะที่ลุงตู่ทำ ในส่วนของเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานถนนหนทางลำน้ำคูคลอง รถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูง อาคารบ้านเรือนสนามบินต่างๆ สวัสดิการต่างๆที่รัฐมอบให้กับประชาชน 8 ปีที่ผ่านมา ลุงตู่ก็แค่ทำเรื่องพวกนี้แค่นั้นเองค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวสามกีบดิ้นตาย เอาแค่นี้พอนะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองซับเนืองนองของเราเผ่าไทย ไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวี ชาติเรามีเสรีมานาน แต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัย อธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน น หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมและสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
ชีวิตชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการ หากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่
ให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน